วันนั้นสองแม่ลูกลงเรือเมล์จากตลาดบ้านหมู่ล่องลงไปเรือลำที่โดยสารไปนั้นแน่นด้วยคนซึ่งแออัดเต็มทั้งลำ เพราะต่างคนก็ต่างประสงค์จะไปไหว้หลวงพ่อโสธรด้วยกัน เมื่อแม่กิมเฮียงลงเรือนั่งเบียดคนสักครู่ก็รู้สึกอึดอัดร้อนจนหายใจลำบาก พยายามมองหาที่อื่นเพื่อจะได้นั่งให้สบายกว่าที่เดิม เห็นตอนกลางลำเรือใกล้ๆกับห้องเครื่องพอว่างคนสักหน่อย แต่มีของวางระเกะระกะ ถ้าจัดของให้เรียบร้อยก็พอจะวางนั่งได้สะดวกกว่าตรงที่เก่า แม่กิมเฮียงจึงขยับตัวไปจัดของตรงที่ซึ่งหมายตาไว้นั้น พอแล้วเสร็จมีที่ว่างนั่งได้สบายขึ้น จึงเรียกให้แม่ไปนั่งด้วยกัน พอไปนั่งยังที่นั้นได้สักครู่ แม่กิมเฮียงก็รู้ตัวว่าคนต้องตกเป็นเป้าสายตาของชายหนุ่มผู้หนึ่ง ซึ่งนั่งจ้องจับดูตนตลอดเวลา ออกชักรำคาญแล้วไม่ยอมสบตาเขาโดยพยายามข่มใจให้เป็นปกติ แต่ก็อดชำเลืองดูชายผู้นั้นไม่ได้ เมื่อเห็นหน้าเขาถนัดก็รู้ว่าชายผู้นั้นเป็นคนทางสนามช้างหลังตลาดบ้านหมูนั่นเอง เพราะเคยมาซื้อของที่ร้านใกล้ๆกับร้านของตนเนืองๆ แต่ออกขัดใจว่าเรื่องราวอะไรจึงได้จ้องดูตัวเสียหนักหน้าคล้ายกะว่าไม่เคยเห็น ไม่เคยพบปะกันมาแต่ครั้งก่อนกระนั้น ว่าจะไม่มองตอบเขาเลยแต่ก็อดไม่ได้เหลือบมองไปคราวไรเป็นต้องประสานตากับชายคนนั้นซึ่งจับจ้องตนเพ่งอยู่ทุกคราไป